เวฟใหม่เครื่องยนต์ใหม่
เชื่อใจได้เป็นที่หนึ่งนะคะ
ด้วยเทคโนโลยีเครื่องยนต์ใหม่ Honda Smart Engine ประหยัด แรง ทนทานขึ้น All New Honda Wave 110i เพื่อนร่วมทางที่ใช่ เชื่อใจเป็นที่หนึ่ง
Breeze Power 5 in 1 ขจัดคราบเร็วไม่ต้องแช่นาน
ที่ป่าชุมชนบ้านน้ำเลาหมู่ที่ 5 ตำบลบ้านโคก อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์ นายณรงค์ศักดิ์หอมมาลัยรองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์เป็นประธานเปิดโครงการบริหารจัดการเชื้อเพลิง ชิงเก็บลดเผาจังหวัดเพชรบูรณ์ มีนายณรงค์บ่วงรักผู้อำนวยการสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดเพชรบูรณ์กล่าวรายงาน นายพยนต์เรืองระยนต์ผู้อำนวยการศูนย์ป่าไม้เพชรบูรณ์กล่าวต้อนรับ พร้อมด้วยหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชน หน่วยงานส่วนท้องถิ่นผู้นำชุมชนและประชาชน ร่วมกิจกรรมกว่า 200 คน นายณรงค์บ่วงรักผู้อำนวยการสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดเพชรบูรณ์กล่าวว่า กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ได้ให้หน่วยงานในสังกัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมดำเนินการบริหารจัดการเชื้อเพลิงอย่างมีประสิทธิภาพ ในรูปแบบของการชิงเก็บเป็นการเก็บขนเชื้อเพลิงออกจากพื้นที่ป่า เพื่อนำไปใช้ประโยชน์และสร้างมูลค่า ลดโอกาสการเกิดไฟป่าและการเผาในช่วงฤดูแล้งของทุกปี ซึ่งเป็นต้นเหตุของฝุ่นละอองและก่อให้เกิดความเสียหาย ทั้งทางตรงและทางอ้อมต่อทรัพยากรธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อม จังหวัดเพชรบูรณ์จึงร่วมกับหน่วยงานในสังกัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ในพื้นที่เปิดโครงการจัดการเชื้อเพลิง ชิงเก็บลดเผาจังหวัดเพชรบูรณ์ขึ้น เพื่อนำเชื้อเพลิงในพื้นที่ป่าออกมาใช้ประโยชน์ นอกเหนือจากการเผา โดยดำเนินการบริเวณพื้นที่ป่าชุมชนบ้านน้ำเลาหมู่ที่ 5 ตำบลบ้านโคก อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์ เป็นพื้นที่นำร่อง เนื่องจากเป็นป่าเบญจพรรณที่มีความสมบูรณ์และเป็นป่าชุมชน โดยจะดำเนินการต่อเนื่องในพื้นที่อื่นๆ ทั่วทั้งจังหวัดเพชรบูรณ์ เพื่อลดความรุนแรงของการเกิดไฟป่า ซึ่งสามารถลดฝุ่นละอองที่เกิดจากการเผา ส่งผลทำให้ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม คงความสมบูรณ์ ประชาชนมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีต่อไป